สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีข่าวที่น่าสนใจมากๆ และเป็นข่าวที่หลายๆ คนเนี่ยตั้งตารออย่างแน่นอน เพราะว่านั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับซีรีส์ Hawkeye ที่จะลงใน Disney Plus นั่นเอง ตอนนี้นะครับเรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์นี้เนี่ยน้อยมากๆ แต่ว่าเท่าที่มันหลุดมานะครับเรารู้เกี่ยวกับมันเนี่ย2-3เรื่อง นั่นก็คือคนที่จะมาแสดงเป็นลูก Hawkeye หรือว่า Kate Bishop เนี่ยเรารู้แล้วว่าคนที่จะมาแสดงในบทเนี้ยคือเฮลี่สไตน์ฟิลด์นั่นเอง แล้วเราก็ยังมีวิดีโอที่หลุดมาจากกองถ่ายเป็นฉากรถไฟใต้ดินนะครับ ที่มีเจเรมี่เรนเนอร์หรือว่าฮอกอายของเราเนี่ยเข้าฉากร่วมกับเฮลี่สไตน์ฟิลด์ด้วย เป็นไงกันบ้างครับกับวิดีโอนี้ถึงจะเป็นวิดีโอที่สั้นๆนะแต่ว่าเราก็ได้รู้แหละว่ากองถ่ายของซีรีส์ Hawkeye เนี่ยมันกำลังถ่ายทำไปได้อย่างราบรื่นเลย และเขาบอกกันว่านี่นะครับเป็นฉากแรกๆที่จะโผล่มาในซีรีส์ด้วย แล้วในฉากนี้นะครับเราได้เห็นอะไรอีก Channel Cosmic Wonder นะครับซึ่งเป็น Channel YouTube ของฝรั่งเนี่ยเขาได้วิเคราะห์ฉากนี้ว่าฮอกอายนะครับกำลังพา Kate Bishop เนี่ยลงมาที่สถานีรถไฟใต้ดินด้วยท่าทางที่กำลังแบบหวาดระแวงนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยโอบไหล่ลูกของเขาไว้ แสดงถึงการที่ฮอกอายเนี่ยกำลังปกป้องลูกจากอะไรสักอย่าง ซึ่งตามเนื้อเรื่องที่เขาคาดการณ์กันไว้ของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะครับคือฮอกอายเนี่ยครับต้องสู้กับเหล่าร้ายที่เป็นเหมือนผู้มีอิทธิพลหรือว่าแก๊งมาเฟียในเมืองครับซึ่งนั่นมันอาจทำให้ลูกของเขาเนี่ยครับตกที่นั่งลำบากไปด้วยทำให้ลูกของเขาหรือว่า Kate Bishop เนี่ยขอร้องให้พ่อของเขาเนี่ยฝึกสอนให้หน่อย ให้ต่อสู้เป็นให้ต่อสู้เก่งเหมือนพ่อบ้าง และมันจะเป็นการสร้างตัวละครใหม่นี้ขึ้นมาเพื่อปูทางสานต่อฮอกอายในอนาคตของ MCU นั่นเองครับ แล้วทำไมเขาถึงวิเคราะห์กันได้แบบนี้ เพราะว่าในฉากรถไฟใต้ดินเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันมีหมา Lucky the Pizza Dog ครับซึ่งมันดันไปเหมือนเนื้อเรื่องใน comic ครับว่าเจ้าหมาตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะเจ้าของเก่ามันอ่ะคือหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่มีชื่อว่าไอแวนครับและฮอกอายเนี่ยเคยช่วยเจ้าหมาตัวนี้เอาไว้ แต่พอแก๊งมาเฟียที่ว่าเนี่ยนะครับสู้กับฮอกอายเจ้าหมาตัวนี้มันดันมาช่วยฮอกอายครับมันเลยโดนแก๊งมาเฟียเนี่ยรุมทำร้าย แล้วก็ปล่อยทิ้งไปในที่สุดฮอกอายเลยเก็บมาเลี้ยงครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อมันใหม่เป็น Lucky the Pizza Dog ครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นหมาตัวเดียวกันหรือเปล่าเพราะถ้าใช่เนี่ยเอาละเราก็สามารถพอจะเดาเนื้อเรื่องของฮอกอายได้แล้วแหละว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับแต่อาจจะแบบผิดเพี้ยนไปจาก comic นิดหน่อยก็เป็นเรื่องปกติ ทั้งหมดนี้นะครับถึงจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ confirm ได้แล้วแหละว่าซีรีส์ฮอกอายเนี่ยเริ่มถ่ายทำแล้วแล้วเราก็ใกล้จะได้ดูมันเต็มทีแล้วครับทุกคนวันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แล้ววันจันทร์หน้าเนี่ยนะครับทุกคนทุกคนเตรียมกดกระดิ่งช่อง Comic World ไว้เลยนะครับเพราะว่า เราจะมี comic เรื่องใหม่เรื่องเทพเรื่องที่ทุกคนรออยู่แน่นอน เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของช่อง Comic World ปีนี้เลยผมพูดเลยอะจัดกันไปเต็มๆกับ comic อีก 3-4 อาทิตย์เลยนะครับ เรื่องอะไรผมขออุบไว้ก่อน แต่ว่ามันเกี่ยวกับ Avenger และ X-Men น่าสนใจอะดิ ยังไงก็รอติดตามได้ในช่อง Comic World เท่านั้นเลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังจนจบ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับบ๊ายบาย